สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนวัดบางแขม จันทสรประชานุกูล กับครูกระต่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูต่ายจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ ชื่อกิจกรรมว่า เรือน้อยของหนู เรือเป็นยานพาหนะในการคมนาคมทางน้ำนะคะเด็กๆ เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะเด็กๆ อย่างแรกเลยก็คือ ใบงานนะคะ ดินสอ สี กระดาษ A4 สีเหลืองที่ครูต่ายได้ให้ไปนะคะ และกาวค่ะ เราจะมาพับเรือก่อนนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษ A4 สีเหลืองขึ้นมาเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำกระดาษ A4 สีเหลืองมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ พอพับเสร็จแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อมาก็คือให้เด็กๆพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อพับเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆกางออกแบบนี้ และพับมุมทั้งสองมุมด้านบนนะคะ ลงมาให้ชนกับรอยพับ จนกลายเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราพับส่วนข้างล่างขึ้นไป ให้ชนกับขอบกระดาษที่เราพับลงมาเมื่อกี้นะคะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆพลิกกระดาษที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นมุมแหลมๆทั้งสองมุมที่โผล่ขึ้นมาจากกระดาษใช่ไหมคะ ให้เด็กๆพับมุมทั้งสองมุมลงมานะคะ ดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆพับกระดาษส่วนล่างขึ้นมาแบบนี้นะคะเด็กๆ โดยให้กระดาษชนกับขอบกระดาษที่เราพับลงมานะคะ ดังตัวอย่างที่ครูต่ายได้พับนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆพับทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพับส่วนล่างขึ้นไปนะคะ ทำตามครูต่ายได้เลยนะคะเด็กๆ พับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆกางกระดาษออกนะคะ และจะได้กลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะเด็กๆ จากนั้นให้พับมุมด้านล่างขึ้นนะคะ และพลิกกระดาษพับอีกด้านหนึ่งขึ้นนะคะเด็กๆ จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อได้สามเหลี่ยมแล้วนะคะ เราจะกางกระดาษออกอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราดึงกระดาษทั้งสองฝั่งออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เรือน้อยของเรา เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าตรงไหนที่เด็กๆไม่เข้าใจให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้มือกดเรือของเราให้แบนๆนะคะ จากนั้นให้เด็กๆทากาวในเรือน้อยของเรานะคะ ฝั่งด้านใดด้านหนึ่งนะคะเด็กๆ และติดลงบนใบงาน จากนั้นให้เด็กๆวาดภาพต่อเติมลงไปในใบงานของเราให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ และอย่าลืมประเมินผลงานของตนเองด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เรือน้อยของหนู อย่าลืมส่งผลงานมาอวดเพื่อนๆ และครูต่ายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูต่ายต้องขอตัวก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ